สวัสดีครับผม Apple Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีรุ่น Everest ตัวขับ 4 ครับราคารถ 1,854,000 บาทนะคันนี้เป็นรุ่นสีขาวมุกนะครับก็จะเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับของราคาตัวรถนะครับคันนี้หรือว่าเป็นรุ่น Everest ตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็นตัวขับ 4 นะครับ Titanium Plus กันเลยนะครับคันนี้แต่งอะไรกับลูกค้าบ้างเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดภายนอกภายในนะครับว่าผมแต่งอะไรกับลูกค้ารอบคันนะครับ เราเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้ก็ เขาเรียกว่าเป็นชุดแต่งของตัว Victor นะครับ Victor ก็มีอะไรบ้างอ่ะเรามาดูกัน ด้านหน้าเราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ให้กับลูกค้านะครับเป็นคำว่า FORD ตามสีตัวรถเลยนะครับรถสีขาวมุกนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าเนี่ยก็ตามสีตัวรถนะครับตัดกับสีดำด้านเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเลยนะครับกระจังด้านหน้าเนี่ยเราสังเกตว่าตัวเนี่ยตัวกระจังเนี่ยก็จะคล้ายเป็นรูปตะข่ายนะครับตัวนี้ช่องรับลมก็จะเพื่อที่ให้อากาศ ด้านหน้าเนี่ยมันเข้าไปที่ห้องเครื่องให้อากาศมันไหลหมุนเวียนให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่เกิดความร้อนนะครับก็ระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับแล้วก็กระจังหน้าเราเสริมด้วยไฟ 3 จุดให้กับลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้สวยงามเลยติดเข้ามากับพร้อมกับกระจังหน้านะครับแล้วก็ตรงกระจังเนี่ยเราเสริมมันมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับกล้อง 360 องศานะครับตัวนี้กล้อง 360 เนี่ยมีทั้งหมด4 จุดนะครับที่ด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านท้ายอีก 1 ตัวเป็นทั้งหมด 4 ตัวนะครับสำหรับกล้อง 310 องศานะครับด้านหน้าสวยงามเลยแล้วเราลงมาที่ตรงกันชน กันชนของเราเนี่ยเรียกว่าเป็นชุดแต่งของ Everest Victor นะครับ Victor สวยงามรอบคันนะครับคันนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Victor นะครับเราเอาชุดแต่งเข้าไปเนี่ยสวมกับตัวกันชนด้านหน้าให้เลยให้กับ รถลูกค้าเพิ่มความสวยงามครับก็จะมีสีขาวตามสีตัวรถเลยนะครับตัดเป็นสีดำด้านตรงกันชนด้านล่างก็เพิ่มความสวยงามมีมิติมากขึ้นสำหรับตัวชุดแต่ง Victor นะครับด้านหน้าของตัวเซ็นเซอร์ของตัว Everest กับ4จะมีทั้งหมด 6 จุดนะครับมี ด้านหน้า 6 จุด ซ้าย 3 ขวา 3 นั่นเองครับตัวชุดแต่ง Victor ก็ตามรูปเลยก็สวยงามนะครับตามแบบฉบับของตัวชุดแต่งของเขานะครับ Victor ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมของตัว Everest ทุกรุ่นนะครับก็สามารถใส่ได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ Everest ใส่ได้ทั้งหมดเลยนะครับตัว Ten ตัว Titanium ตัว Titanium Plus นะครับใส่ได้หมดเลยนะครับขอให้ลูกค้า แต่งได้เลยนะครับมีห่วงลากจูง 2 จุดนะครับที่ด้านหน้าของตัว Everest นะครับก็สามารถลากจูงได้จริงนะครับใช้งานได้จริงเลยนะครับตัวนี้เวลาเราไปทางออฟโรดเนี่ยรถเราติดหลุมเนี่ยเราก็สามารถ ลากจูงได้นะครับห่วงตัวนี้ติดยึดกับแคสซีรถเลยนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้จริงแข็งแรงทนทานนะครับและส่วนของด้านล่างกันชนเนี่ยเราเสริมด้วยแผ่นยางกันกระแทกด้านล่างนะครับเวลาเราขับทางออฟโรดเนี่ย ก็จะมีเศษดินเศษหินของแข็งเนี่ยก็ช่วย save ไม่ให้มันไปกระแทกเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายนะครับแล้วก็ช่วงเนี้ย ขับรถลุยน้ำฝนตกน้ำท่วมแผ่นตัวนี้ก็สามารถรีดน้ำให้ออกจากเครื่องยนต์ได้นะครับก็ไม่ให้น้ำเข้าเครื่องยนต์นั่นเองนะครับก็เป็นความปลอดภัยของตัวเครื่องยนต์รถ ไม่แนะนำให้เอาออกนะเพราะว่าแผ่นตัวนี้มันติดมาจากโรงงานมาพร้อมกับตัวกันชนหน้ารถของเดิมนะครับก็ถือว่าเป็นการทำออกแบบดีไซน์ใหม่ของตัว Ford Next Gen ทุกรุ่นนะที่มีแผ่นตัวนี้มาให้นะครับด้านหน้าเรามีตัวกล่องเรดาร์นะครับเป็นเซ็นเซอร์กะระยะเรดาร์ตัวนี้ทำงานเวลาเราขับรถอยู่นะครับเราใช้รถเราวิ่งอัตโนมัติมีระบบเบรกอัตโนมัติด้วยกับรถคันหน้านะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น Adaptive Cruise Control นะครับพอพร้อมกับระบบ Stop and Go Stop and Go คืออะไร Stop and Go คือเวลารถคันหน้าหยุดรถเราหยุดตาม รถคันหน้าออกตัวรถเราออกตัวตามนะครับก็เป็นเทคโนโลยีแบบใหม่ของ Ford Next Gen ทุกรุ่นที่มีระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานร่วมกับระบบ Stop and Go นั่นเองนะครับ ด้านหน้าก็ถือว่าเป็นตัวสวยงามเลยนะครับที่แต่งชุดแต่ง Victor Sensor 6 จุดด้านหน้านะครับระบบความปลอดภัยถือว่าครบครันเลยนะครับ แล้วเราดูส่วนอื่นกันบ้างนะครับ ส่วนด้านบนนะครับด้านบนก็จะมีไฟของเราเนี่ยเป็นไฟแบบ Matrix LED นะครับเป็นไฟแบบไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกัน แล้วก็มีไฟ Daylight เป็นรูปตัว C ครับเป็นไฟ C clamp นั่นเองนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเป็นสีส้มนะครับไฟ Matrix LED เนี่ยเวลาเราขับโหมดกลางคืนเนี่ยไฟ Matrix เนี่ยเขาจะปรับไฟอัตโนมัตินะครับเราเข้าสู่โหมดกลางคืนมืดมากๆไม่มีแสงไฟ ไฟเขาจะปรับเป็นไฟสูงให้อัตโนมัติเลยนะครับไฟสูงเนี่ยคืออะไรไฟสูงคือเขาจะปรับให้แบบแยกซ้ายขวานะครับ สูงฝั่งซ้ายสูงฝั่งขวานะครับพอรถขับสวนมาเขาจะปรับลำแสงให้อัตโนมัติเลยนะครับไฟเนี่ยก็จะไม่ไปแยงตารถคันที่ขับสวนมานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นไฟ อัจฉริยะแบบใหม่ของตัว Ford Next Gen นะครับไฟตัดหมอก เราก็เป็นแบบ LED นะครับตัวนี้เป็นไฟแบบ LED แสงสีขาวนะครับครอบด้วยสีโครเมียมตามแบบฉบับของตัวรถเลยนะครับก็ถือว่าครบครันเลยคันนี้ออปชั่นนะครับมีลูกแก้วด้วยนะครับตัวนี้เวลาเราขับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยไฟตัวนี้เขาจะติดตามวงล้อที่เราเลี้ยวนะครับก็เป็นไฟที่ส่องสว่างเพิ่มแสงเวลาที่เราขับในทางมืดที่มันมืดนะครับก็ ช่วยกับไฟหน้านะก็ทำงานได้ดีครับตัวนี้ไฟ Matrix LED เป็น Performance LED ของ Ford เลยนะครับ แล้วก็ครอบด้วยไฟหน้าให้ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นแบบตรงรุ่นเลยคำว่า Everest ครับสามารถใส่ด้วยกันทุกรุ่นของตัว Everest ทุกรุ่นนะครอบไฟหน้าครับ เรามาดูส่วนฝากระโปรงกันบ้างฝากระโปรงของเราเป็นแบบ Aerodynamic ครับลู่ลมได้ดีเส้นขอบมุมตัดเนี่ยเขาจะทำมาเพื่อให้มันลู่ลมได้ดีรับลมได้ดีรถขับได้นิ่งขึ้นนะครับก็สังเกตว่าจะมีเส้นขอบมุมตัดตามที่บนฝากระโปรงนะครับแล้วก็มีเสริมอะคริลิกเป็นสีดำเงานะครับก็ตัดกันกับสีรถนะครับก็ เสริมเพิ่มความสวยงามของเดิมเขาจะเป็นสีโครเมียมนะครับเราก็ลูกค้าขอเป็นสีดำ ตัดกับสีตัวรถแล้วก็ใส่สีดำให้กับลูกค้าเลยคันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo แรงม้า 210 แรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่อง bi-turbo นะครับ4สูบแถวเรียงนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับแล้วเราภายในของเครื่องยนต์กันบ้างครับคันนี้ เราเปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับก็จะสังเกตเห็นว่า ตัวโช้คฝากระโปรงเนี่ยเราติดเพิ่มให้กับลูกค้านะปกติเขาจะเป็นไม้ค้ำนะครับตัวนี้ แต่ลูกค้าขอเป็นโช้คฝากระโปรงนะครับเราก็ติดเพิ่มให้กับลูกค้าเลยนะครับแล้วเรามาดูที่ด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้าเราก็เป็นน้ำยาของเหลวนะครับตัวนี้ หลอดสีสอดสีน้ำเงินอาจจะเป็นน้ำยาฉีดกระจกนะครับก็คือเป็นน้ำฉีดกระจกนั่นเองน้ำยาหล่อเย็นเป็นสีเขียวนะครับแล้วก็สังเกตตัวแม็กกามินนะครับเราก็ดูความพร่องของน้ำยาหล่อเย็นครับว่ามันพร่องแค่ไหนนะครับเวลาเราใช้งานนะครับน้ำมันเบรกนะครับเป็นคนนี้เป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้านะครับที่เรียกว่า Electronic Brake Booster นะก็นิยมใช้กับรถยนต์ที่เป็นรถยนต์ไฮบริดรถยนต์ไฟฟ้านะครับอนาคตอาจจะเป็น Everest ไฟฟ้าก็ได้นะเพราะว่า Ford เนี่ยเขาวางรากฐานไว้แล้วนะครับว่าอนาคตอาจจะเป็น Everest ไฟฟ้าก็ได้นะครับก็ถือว่า เครื่องยนต์สวยงามเลยครับออกแบบดีไซน์ใหม่ของตัว Ford นะครับ Bi-turbo นะครับคันนี้เป็นเครื่อง bi-turbo เทอร์โบก็ 2 ลูกอยู่ข้างเครื่องยนต์นะครับก็เป็นเครื่อง bi-turbo 210 แรงม้าแรงบิด 500 เลยนะครับเครื่องยนต์แบบ 4 สูบแถวเรียงนะครับของตัวดีเซล Everest นะครับ ตัวเครื่องยนต์เราดันไปให้ติดกับตัว แคสซีรถนะครับเพื่อที่จะให้ด้านๆเนี่ยมันมีพื้นที่กว้างขึ้นเวลาเรา service maintenance เนี่ยก็ทำได้ง่ายขึ้นช่องระบายอากาศก็ทำได้ดีขึ้นอากาศไหลหมุนเวียนภายในเครื่องยนต์ก็ดีขึ้นด้วยนะครับมีแผ่นยางครอบเครื่องนะครับก็ลดการสั่นของเครื่องยนต์ลดเสียงได้ด้วยนะครับตัวนี้ก็ทำออกมาทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นจะมีแผ่นยางครอบเครื่องให้กับตัว Ford Next Gen ทุกรุ่นนะครับ และในส่วนของแบตเตอรี่ก็เป็นแบบ AGM นะครับตัวนี้ก็แบตลูกใหญ่นะครับกระจายไฟได้สุดเลยก็ใช้ไฟสูงนะครับเราก็ใช้ของแบต AGM ตัวนี้นะครับเพื่อเป็นการให้ไฟเนี่ยมันเสถียรขึ้นเวลาเราจ่ายไฟของตัวรถนะครับก็จะใช้เป็นแบต AGM Ford Next Gen ทุกรุ่นเกียร์ออโต้จะใช้เป็นแบตเตอรี่ของ AGM ทุกรุ่นนะครับแล้วก็ที่ฟิวส์ก็จะอยู่ติดกับแบตนะครับซ้ายของเหลวขวาก็จะเป็นพวกแบตเตอรี่แล้วก็ฟิวส์นั่นเองนะครับ ท่อน้ำยาเราก็เดินใหม่นะครับตัวนี้ก็ไม่พลาดเครื่องยนต์ที่มันมีความร้อนนะครับเพื่อให้ห้องโดยสารที่เราใช้งานเนี่ยมันเย็นขึ้นนะครับ พัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้านะครับของเราก็จะเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับเวลาเรา รถออกตัวเนี่ยก็จะช่วยให้รอบของเครื่องยนต์รถเนี่ยมันจะไวขึ้นนะครับรอบเครื่องยนต์ไวขึ้นนะครับแล้วก็ตัว อุณหภูมิของตัวพัดลมไฟฟ้าหรือหม้อน้ำไฟฟ้าเนี่ยก็จะวัดอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์ได้ด้วยนะครับก็เวลารถทำงานเนี่ยเครื่องร้อนเนี่ยพัดลมเนี่ยก็ยังหมุนอยู่นะครับเพื่อที่จะให้ระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นของตัว Everest คันนี้กันนะครับ ด้านข้างนะครับชุดแต่งของ Victor เนี่ยเราก็เสริมมาพร้อมกับตัวกันชน Victor เลยครับก็คือซุ้มล้อเป็น3นิ้วสีดำเงานะครับตัวนี้ของเดิมจะเป็นสีซุ้มล้อ3นิ้วสีดำด้านนะครับก็มาพร้อมกับตัว Victor ก็จะเป็นสีดำเงาตามสีตัวรถนะครับของชุดแต่งของ Victor นะครับด้านล่างเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเราไม่ได้ยกนะครับก็ปีกนกคู่บนล่างอิสระเลยนะครับตัวนี้ก็2ชั้นเลยครับปีกนกคู่หน้าบนล่างนะครับก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาขับขี่ใช้ความเร็วเข้าโค้งเนี่ยมันก็จะช่วยรถเนี่ยทรงตัวดีขึ้นครับยางของเราใช้เป็นยางของตัว Lenso Tire นะครับเป็นยาง RT นะครับก็คือเป็นยางดอกเรียกว่าดอกยางเนี่ยเขาจะออกแบบมาเพื่อให้รถเนี่ยมันวิ่งทางเรียบก็ได้หรือออฟโรดก็ได้นะครับนุ่มเงียบก็เรียกว่านุ่มเงียบดีกว่า RT นุ่มเงียบนะครับลูกค้าเน้นเงียบเน้นนุ่มเนี่ยก็นิยมเป็นยาง RT นะครับก็เพิ่มความเงียบให้กับตัวเวลาเราขับขี่ทางออฟโรดหรือทางเรียบนั่นเองนะครับซีรีส์ยางเราใช้เป็น 275/55 R20 นะเป็นยางขอบ 20 ของ Lenso Tire นะครับแม็กเป็นแม็กของ Oasis นะครับเป็นสีดำเงาจะมีขีดเป็นสีเงินนะครับตัวนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวแม็กล้อแม็กนะแม็กก็เป็นขอบ 20 นะครับรัดกับยาง Lenso Tire ขอบ 20 นั่นเองนะครับก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนะครับถ้าลูกค้าเน้นแบบไม่อยากให้ล้อมันยื่นจากซุ้มมากเนี่ยก็นิยมเป็นตัว offset -0 นะครับก็จะ ไม่ยื่นกับตัวซุ้มล้อมากนะแม็กของเราเนี่ยเขามีหลายแบบ offset -18 24 นะครับลูกค้าสามารถ request ได้อยากได้แม็ก offset ลึกหรือว่าจะ offset แบบธรรมดาก็ได้นะครับสามารถเลือกได้นะครับ เอเวอเรสต์เรามาพร้อมกับดิสเบรกคู่หน้าแล้วก็ดิสเบรกคู่หลังด้วยนะครับมีระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อก EBD การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถแล้วก็มี ROM ด้วยกันรถพลิกคว่ำนะครับ แล้วก็จะมีตัว HLA Hill Run Assist นะครับรถออกตัวบนทางลาดชันก็รถจะหยุด 3 วินะครับเวลาเราขึ้นทางชันนะครับรถจะไม่ไหลไปชนกับรถคันหลังนะครับก็ระบบปลอดภัยก็ถือมาเต็มเลยครับตัว Everest นะครับ ด้านข้างครับเราก็จะบอกว่าเป็นเครื่อง bi-turbo นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล bi-turbo 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรครับ แก้มข้างเนี่ยเราก็ไม่ได้มาเพื่อความสวยงามนะยังใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับเวลาเราขับเนี่ยลมเนี่ยที่มาเข้าเครื่องยนต์ด้านหน้าเนี่ยก็จะออกตัวด้านข้างนะครับเพื่อที่จะระบายความร้อนของตัวเครื่องยนต์ได้นะครับตัวกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับเราก็ ทำเป็นสีดำนะครับทำเป็นสีดำเพราะว่าคันนี้เรา wrap ดำครึ่งคันให้กับลูกค้านะครับลูกค้าขอเป็นสีดำเงานะครับ wrap ครึ่งคันเลยแล้วก็จัดการให้เลยนะครับ ครอบกระจกมองข้างซ้ายขวาเราก็ทำเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้าด้วยนะครับไฟเบรกนะครับอยู่ซ้ายขวานะครับเป็นสีส้มนะครับแล้วก็มีด้านล่างเนี่ยเราครอบด้วยสีดำด้านนะครับก็ เพิ่มความสวยงามกับตัวรถนั่นเองนะครับ ไฟส่องเท้าเราก็มีให้ด้วยเวลาเรากดปลดล็อกประตูรถนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับเพื่อที่จะเป็นแสงสว่างเวลาเราเปิดประตูรถ เราขับรถกลางคืนเราเปิดประตูรถกลางคืนเนี่ยเราก็จะแสงส่องเท้าได้นะครับก็จะเห็นทางที่เราเปิดประตูรถนั่นเองนะครับ มีกล้อง310องศานะครับซ้ายขวา2ตัวนะครับแล้วก็ด้านหน้า1ตัวด้านหลัง1ตัวเป็นทั้งหมด4จุดครับสำหรับกล้อง310องศานะครับและในส่วนของตัวด้านข้างนะครับด้านข้างเนี่ยเราก็เสริมด้วยเบ้ารองมือกันรอย เรียกว่าเป็นลาย Kevlar นะครับตัวนี้ก็ถือว่า สวยงามเป็นทำให้รถดูสปอร์ตขึ้นนะเป็นลาย Kevlar นะครับก็สวยงามเลยเบ้ารองมือเวลาเราเปิดประตูเนี่ยจะไม่เป็นรอยสำหรับสีรถนั่นเองนะกันสาดเราติดเพิ่มให้กับลูกค้าคันนี้ติดฟิล์มให้กับลูกค้าแล้วนะครับก็พร้อมส่งมอบเลยให้กับลูกค้านะคันนี้ ด้านบนเราก็ wrap สีดำครึ่งคันเป็นสีดำเงาให้กับลูกค้านะครับกุญแจของเราเป็นแบบ smart keyless นะครับมีปุ่มปลดล็อกรถล็อกรถอยู่ในปุ่มเดียวกันแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายนะครับเรากด2ที่ฝาท้ายก็จะเด้งออกนะครับแล้วก็เรามีสลักด้วยนะเวลาเรามีเด็กอยู่ในรถเนี่ยเราจะล็อกเด็กไม่ให้เด็กเขามาเปิดประตูเล่นล็อกเด็กก็จะประมาณนี้นะครับ เราเปิดประตูเลยแล้วก็จะมาล็อกเด็กตัวนี้นะครับ เราดึงสลักออกมานะครับ เราดึงสลักออกมาแล้วเราก็สามารถล็อกเด็กตัวนี้ได้เลยนะครับ บิดล็อกประตูได้เลยเด็กเขาจะไม่สามารถเปิดเล่นเวลาเรารถขับขี่อยู่ได้นะครับก็เพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวผู้โดยสารที่เป็นเด็กนะครับ ด้านข้างเนี่ยเราก็เสริม ด้วยไทเทเนียมคำว่าไทเทเนียมนะครับตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกเป็นสีโครเมียมมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ส่วนบันไดข้างเนี่ยเราก็เป็นของเดิมนะครับลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนดำด้านนะครับแล้วก็ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะครับการลื่นได้ขึ้นเหยียบได้นะครับการลื่นได้จริงตัวนี้ใช้งานได้เลยนะครับบันไดข้างของเดิมอยู่นะครับส่วนด้านท้ายเนี่ยดิสเบรกก็จะเป็นแบบคู่หน้าคู่หลังนะครับด้านท้ายเนี่ยของเอเวอเรสต์เนี่ยก็จะ เสริมด้วยตัววัดลิงก์นะครับวัดลิงก์สองข้างนะครับวัดลิงก์ก็คืออะไรวัดลิงก์ก็ช่วยเวลาเราขับรถนะครับมันจะเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดให้รถเราเนี่ยทรงตัวดีขึ้นไม่โยกไม่โยนเวลาเราขับทางเร็วหรือเข้าโค้งเนี่ยรถก็จะนิ่งขึ้นเวลาเข้าโค้งครับไม่ลื่นไถลนั่นเองเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดเกาะให้รถมันขับได้ดีขึ้นนะครับ ด้านท้ายครอบไฟ ท้ายนะครับครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเลยเป็นสีดำด้านนะครับมีคำว่า Everest ตรงรุ่นนะครับของ Everest เลยนะครับไฟของเราเนี่ยเป็นไฟแบบ Full LED นะครับไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยแบบ Full LED เลยนะครับตัวนี้ของตัว Everest ขับ4นะครับอะคริลิกนะครับด้านฝาท้ายคำว่า Everest นะครับนี่คาดเอว Everest นะครับเป็นสีโครเมียมและในส่วนของตัว Everest เนี่ยเราจะมีพลาสติกใสนะครับครอบอยู่นะครับเฉพาะตัวไทเทเนียมพัทขับ2แล้วก็ขับ4นะครับตัวนี้ที่เราเสริมเข้ามานะครับแล้วก็มีคำว่าไทเทเนียมอยู่ตรงฝาท้ายด้วยนะครับตัวนี้ สวยงามเลยนะครับแล้วก็มีกล้องถอยหลังเวลาเราถอยหลังเนี่ย ภาพแบบจะไปหยอกที่จอ Sync 4A 12 นิ้วภายในห้องโดยสารนะครับโลโก้ Ford ตัวใหญ่อยู่ตรงฝาท้ายเลยสีน้ำเงินตัวนี้นะครับชุดแต่ง Victor นะครับของเราก็จะมีสปอยเลอร์เสริมเข้ามานะครับเป็นสีดำนะครับสีดำ คันนี้สีดำสวยงามเลยนะครับลูกค้าขอเป็นสีดำนะครับสีดำก็ทำให้รถมันดูสปอร์ตขึ้นนะครับสปอยเลอร์ตัวนี้มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor นะครับก็ลูกค้าก็ใช้ Victor เนี่ยแล้วก็แต่งรอบคันให้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างของกันชนท้ายเนี่ยเราก็ใช้เป็นของชุดแต่ง Victor นะครับของกันชนท้ายมีท่อคู่นะครับตัวนี้ ก็เพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถนั่นเองนะครับเซ็นเซอร์ท้ายของเรามี 6 จุดเลยนะครับของตัวชุดแต่ง Victor นะครับมีเซ็นเซอร์ 6 จุด แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับว่าเป็นยังไงของตัว Everest นะครับ ภายในของห้องโดยสารของ ตอนหลังของตัว Everest นะครับ ปรับเบาะแถว 2 แถว 3 ของเราก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ เรากดตัวนี้นะครับเบาะแถว 2 แถว 3 เนี่ยก็จะพับขึ้นมานะครับแบบเป็นไฟฟ้า 50-50 เลยนะครับ ภายในก็กว้างขวางนะครับลูกค้าสามารถวางของได้นะครับ พับเบาะแถว 2 แถว 3 ก็สามารถวางของได้เลยพับเบาะได้เลยขนของได้เลยนะครับลูกค้าไปออกทริปท่องเที่ยวออฟโรดเนี่ย ก็สามารถขนของได้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเราก็เสริมด้วยช่องไฟ 12 โวลต์นะครับก็สามารถ ใช้เวลาเราไปออกทริปท่องเที่ยวกางเต็นท์นะครับก็สามารถใช้ช่องไฟตัวนี้ได้ครับเป็นช่องไฟ 12 โวลต์นะครับสำหรับตัวด้านหลังผู้โดยสารตอนหลังนะครับของตัว Everest ขับ 4 นะครับ และตัวฝาท้ายครับของเราก็เป็นแบบไฟฟ้านะครับเราสามารถกดที่รีโมทก็ได้2ทีนะฝาท้ายก็จะปิดหรือใช้เท้าเตะก็ได้ก็จะเป็นแบบ hands-free เท้าเตะนั่นเองนะครับหรือกดที่ตัวฝาท้ายก็ได้ครับฝาท้ายก็จะปิดนะครับเราใช้รีโมท2ครั้งนะครับฝาท้ายก็จะปิด เป็นการใช้งานแบบระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะครับตัว Everest ขับ 4 คันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในของตัว Everest ขับ 4 คันนี้กันนะครับแล้วเรามาดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังก่อนนะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยของเราเนี่ยภายในก็จะเป็นเบาะสีดำเดินด้ายด้วยสีดำนะครับเป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะครับ ช่องผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีช่องไฟ 230 โวลต์นะที่เราเรียกกันว่าปลั๊ก3ตานะครับสามารถรองรับไฟฟ้าได้ 400 วัตต์เลยนะครับมี USB ได้ C ให้ผู้โดยสารสามารถใช้งานได้นะมีช่องปรับแอร์นะครับ ช่องแอร์ของตัว Everest จะอยู่ด้านบนนะครับอยู่ด้านบนของฝั่งตัวนี้นะครับมี2ฝั่งนะซ้ายขวา ลูกค้าก็สามารถปรับแรงลมได้นะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนตัว Everest ทุกรุ่นครับถ้าเป็นกระบะจะอยู่ด้านล่างครับแต่ Everest จะอยู่ด้านบนนะครับปรับองศาใหม่ของตัว Everest ครับ sunroof moonroof นะครับก็สามารถเปิดปิดได้นะครับลูกค้าสามารถใช้เปิดรับลมก็ได้หรือใช้เป็นแสงส่องสว่างเวลาเราขับขี่แล้วก็เปิดซันรูฟได้ moonroof ได้นะครับเราไปดูฝั่งภายในของผู้โดยสารคนขับกันบ้างนะครับ ในส่วนของ ภายในนะครับภายในของตัว Everest ขับ4เนี่ย เรามาดูฝั่งตำแหน่งของแอร์นะครับแอร์ของเราก็จะเป็นแบบ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น4ช่องนะครับก็คล้ายๆทรงยาวนะครับก็เพื่อที่จะออกแบบให้มันลมเนี่ยมันออกได้ดีขึ้นนะครับเย็นขึ้นในห้องโดยสารนะครับ คู่หน้าก็จะ สามารถปรับระบบแอร์นะครับอุณหภูมิของแอร์ได้นะครับเดี๋ยวเรามาจะมาทดสอบตอนที่อยู่ในโหมดของจอ Sync 4A กันนะครับ ในส่วนของตัวไฟหน้านะครับไฟหน้าของเราก็จะเป็นแบบ Matrix LED นะครับก็ตัวนี้เปิดแบบเปิดปิดไฟแบบอัตโนมัตินะครับมีไฟตัดหมอกเปิดปิดได้นะครับเมื่อเราสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับไฟเนี่ยจะมาอยู่ที่อัตโนมัตินะครับแต่เราสามารถบังคับด้วยแบบ manual ก็ได้นะครับปิดไฟไฟหรี่ เปิดไฟ auto หรือไฟปกตินั่นเองนะครับเราสตาร์ทรถทุกครั้งนะไฟก็จะมาอยู่ที่โหมด auto ตลอดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟเรือนไมล์หน้าจอเมื่อเราขับรถโหมดกลางคืนเนี่ยเราสามารถปรับลดแสงได้นะครับปรับลดแสงได้เลยบวกลบนะครับก็เพื่อที่จะให้เวลาเราขับขี่เนี่ยแสงไฟที่หน้าจอรถเนี่ยมันจะไม่แยงตาเรานั่นเองนะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับฝั่งคนขับคนนั่งมีให้นะคู่หน้าเลยนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ push start นะครับตัวนี้ก็เหยียบเบรกแล้วก็สตาร์ทรถได้เลยนะครับ ตัวคอนโซลภายในของตัวเอเวอเรสต์ก็จะเป็นหนังนะครับเดินด้ายด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะครับ ของตัว Everest ขับ4นะครับตรงฝั่งคนนั่งเนี่ยก็จะมีคำว่า Everest ครับเป็นว่าตัวปั๊มนะครับก็จะเพิ่มความสวยงามให้กับตัวคอนโซลภายในของตัว Everest นะครับ จอ 12.4 นิ้วฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับมีค่าอะไรที่ต้องเช็คบ้างวัดบ้างแล้วเรามาดูกันนะครับ ทางด้านฝั่ง ซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการ บอกตำแหน่งของตัววัดรอบของตัวเครื่องยนต์นะครับตำแหน่งของเกียร์เมื่อเราเข้าเกียร์ไหนอยู่นะไฟสีเหลืองเนี่ยก็จะมาจะแสดงผลตรงตำแหน่งของเกียร์นะครับ PRNDM นะครับก็ดูจาก ไฟของตัวตำแหน่งเกียร์ได้นะครับด้านบน 4 จุดมีการวัดค่าอะไรบ้างด้านบนก็จะเป็นการวัดของตัว อุณหภูมิความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับแล้วก็ตำแหน่งของตัวความร้อนความเย็นของตำแหน่งเกียร์นะครับมีตำแหน่งของตัวน้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวบอกตัวน้ำมันในถังว่ารถเรามีกี่ขีด นะครับรถคันนี้วิ่งอีก112กิโลครับน้ำมันถึงจะหมดนั่นเองนะครับก็บอกตำแหน่งของตัว น้ำมันในถังนะครับน้ำมันเกียร์ความร้อนของน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องแล้วก็อุณหภูมิความร้อนความเย็นของอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับก็ บอกหมดเลยนะครับและในส่วนของตำแหน่งฝั่งขวาเนี่ย ก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบดิจิตอลเลยเป็นตัวเลขที่เรา บอกเลยนะครับและตรงส่วนของด้านล่างของตัวฝั่งขวาเนี่ยก็จะบอกว่า เป็นตำแหน่งของตัว Lane Keeping Lane Centering นะครับเมื่อเราใช้งานของตัว Adaptive Cruise Control Lane Keeping Lane Centering เนี่ยก็จะทำงานแบบอัตโนมัติเลยนะครับ จอ 12.4 นิ้ว เป็นแบบดิจิตอลใหญ่ๆเลยฝั่งคนขับนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยครับของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้ถึง4ทิศทางนะครับมีสลักดึงตรงนี้นะครับแล้วลูกค้าสามารถปรับพวงมาลัยได้แบบ ด้วยตัวเองเลยนะครับจะให้มันขึ้นลงได้นะหรือยืดเข้ายืดออกได้ลูกค้าก็สามารถปรับได้เลยนะครับตำแหน่งของพวงมาลัยด้านขวาเนี่ยมีอะไรบ้างนะเรากด3ปุ่มเนี่ย ตำแหน่งหน้าจอก็จะขึ้นมาให้เราเซตค่านะครับ My View นะครับการเดินทางน้ำมันสถานะออฟโรดการลากจูงนะครับแล้วก็มีตำแหน่งของโทรศัพท์ มีตำแหน่งของเสียงนะครับลูกค้าสามารถต่อบลูทูธที่จอ Sync 4A 12 นิ้วตรงคอนโซลกลางได้นะครับเราก็จะมาเล่นที่จอฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับ12.4 นิ้วตรงนี้นะครับ การตั้งค่ามีอะไรบ้างนะครับการตั้งค่าของตัวจอมีกำหนดค่ามาตรวัดนะครับแล้วก็ มาตรวัดความเร็วรองนะครับก็สามารถ จะให้มาตรวัดการแสดงผลเนี่ยเวลาเราขับขี่เนี่ยก็สามารถตั้งค่าเซตค่าได้จากการตั้งค่าของตัวการตั้งค่านะครับ และในส่วนของตัว ซ่อมบำรุงรถยนต์นะครับของเราตัวเอเวอเรสต์ขับ4เนี่ยมีอะไรบ้างมีแรงดันลมยางนะครับระบบตรวจจับลมยางข้อมูลเครื่องยนต์นะครับคุณภาพของน้ำมันเครื่องคุณภาพน้ำมันเครื่องเนี่ยให้เรานึกภาพเมื่อก่อนเนี่ย เราใช้รถสมัยก่อนเนี่ยเราต้องเปิดฝากระโปรงรถมาดึงก้านวัดนะครับว่าดูคุณภาพน้ำมันว่ามันดำมันเข้มเท่าไหร่นะครับแต่รุ่น Next Gen ทุกรุ่น Ford เนี่ยเขาจะใช้เป็นระบบ Oil Meter นะครับก็จะเป็นแบบเป็นการใช้งานของระบบ คอมพิวเตอร์แล้วนะครับก็จะเช็คคุณภาพของน้ำมันเครื่องโดยที่เราไม่ต้องไปเปิดฝาโปรงไปดึงก้านวัดให้มันยุ่งยากนะครับเราก็สามารถเปิด กดปุ่มเมนูตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าที่ซ่อมบำรุงรถยนต์ใช้งานได้เลยนะใช้งานง่ายๆนะครับจาก หน้าจอ 12.4 นิ้วฝั่งผู้โดยสารคนขับปุ่มในด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของตัวการตั้งค่าของจอนะครับดิจิตอล 12.4 นิ้วฝั่งผู้โดยสารคนขับนะครับ ในส่วนของปุ่มทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการใช้งานของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับก็มีอะไรบ้างมี limit ก็คือตัวจำกัดความเร็วเมื่อเราขับรถทุกครั้งนะครับเราใช้รถเนี่ยของเราเนี่ยมันวิ่งด้วยความเร็วจำกัดนะครับเราก็กดที่ limit ตัวนี้เลยนะครับ ก็จะให้ความเร็วล็อกนะครับว่าที่เท่าไหร่ตั้งได้ตั้งแต่15 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับเรากดเซตบวกนะครับตัวนี้ เซตบวก1ครั้งนะครับความเร็วก็จะขึ้นเป็นแบบหลักหน่วยนะครับ ถ้าเรากดค้างนะครับความเร็วก็จะขึ้นเป็นหลัก10นะครับ เมื่อเราขับบนทางด่วนนะครับเราใช้รถเราวิ่งโดยที่ไม่เกินความเร็วเกินที่กำหนดหมายกำหนดก็คือ90นะครับเราก็ล็อกไปที่90รถเราจะเหยียบยังไงให้ตายก็วิ่งได้แค่90อันนี้คือ limit คือตัวจำกัดความเร็วตัวรถนะเรากลัวขับความเร็วเกินเราก็สามารถกดใช้ฟังก์ชันของตัว limit ได้นะครับรถก็จะ ขับได้แค่ที่เราตั้งความเร็วไว้นะครับก็คือ80 90 101 120นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วน Adaptive Cruise Control ก็ใช้งานคล้ายๆกันเรากดตัว Adaptive นะครับเขาก็จะให้เราเซตความเร็วนะครับเซตความเร็วเท่าไหร่นะครับเราก็เซตได้เลยนะครับจะให้มันรถเราวิ่งกับรถคันหน้าเนี่ย ความเร็วเท่าไหร่นะครับเราก็เซตได้นะครับก็กดตัวเดิมครับเซตบวกเซตลบนะครับกดค้างไว้ก็จะเป็นการเซตความเร็วหลัก10นะครับตัวนี้ก็ขึ้นเป็นยัง80 101 120นะครับรถเราเนี่ยจะวิ่งอัตโนมัติโดยที่รถเราไม่ไปชนกับรถคันหน้านะมีเบรกอัตโนมัติให้นะครับเบรกอัตโนมัติให้แล้วก็มี lane keeping นะครับ lane keeping ก็คือเป็นตัว กันรถออกนอกเลนเมื่อเรา เลี้ยวโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวรถจะมีระบบสั่นเตือนที่พวงมาลัยแล้วก็ช่วยเราดึงกลับให้นะครับแล้วก็มี lane steering นะครับควบคุมรถจะอยู่ช่องทางนะครับตัวนี้คือ lane steering นะครับก็ช่วยรถเนี่ยให้คุมอยู่ช่องทางไม่ข้ามเลนใดเลนหนึ่งของถนนนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น lane keeping นะครับตัวนี้ lane keeping เนี่ยก็จะทำงานอัตโนมัติเมื่อเราสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับเราสามารถเปิดปิดระบบได้นะครับตัวนี้เรากดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มการกะระยะรถคันหน้ารถเราสามารถกะระยะกับรถคันหน้าได้ครับเราให้มันความห่างรถคันหน้าเท่าไหร่1ขีดนะครับ2ขีด3ขีด4ขีดเราก็สามารถตั้งได้เลยจากปุ่มพวงมาลัยด้านซ้ายตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเซตความเร็วแบบบวกลบนะครับ นี่ก็จะเป็นการใช้ความเร็วแบบจำกัดความเร็วล็อกความเร็วแบบมีเบรกอัตโนมัติให้ด้วย lane keeping นะครับแล้วก็ตั้งความห่างของรถคันหน้าของรถเรานั่นเองนะครับพวงมาลัยเราก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะปรับได้สี่ทิศทางเลยใช้งานง่ายๆแล้วปรับฝั่งผู้โดยสารคนขับนั่นเองนะครับ ในส่วนของตำแหน่ง Airbag ครับของเราเนี่ยมี Airbag ทั้งหมด 7 ลูกเลยนะครับตัวนี้จะมี on บอกอยู่นะครับก็จะบอกว่าตำแหน่งรถเรามี Airbag ทั้งหมด 7 ลูกนะครับก็ทำงานอยู่นะครับระบบ Airbag นั่นเองนะครับ จอ Sync 4A 12 นิ้วเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเรากด 6 ปุ่ม ตรงกลางจอนะครับมีวิทยุโทรศัพท์การต่อบลูทูธ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ Android Auto Apple CarPlay เนี่ยเราสามารถต่อบลูทูธที่โทรศัพท์เรานะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับจอ Sync 4A ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้สาย ไปเสียบแล้วครับก็ใช้งานง่ายๆเลยนะครับต่อบลูทูธนั่นเองนะครับเราก็สามารถเล่น Apple CarPlay Android Auto นะครับดู GPS จากมือถือผ่านจอก็ได้นะครับ 12 นิ้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของการตั้งค่าของตัวรถมีอะไรบ้างนะครับเรากด 6 ปุ่มมุมขวาบนเลยนะครับ Auto Hold ก็คือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเมื่อรถเราหยุดทุกครั้งนะครับระบบก็จะทำการเบรกมือไฟฟ้าให้แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อรถเราเคลื่อนออกตัว ระบบเบรกมือไฟฟ้าก็จะตัดทำงานโดยอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับ เราจะดูกล้อง360องศาเราก็จิ้มสัมผัสได้เลย ช่วยคนขับนะครับสถานะออฟโรด แล้วก็มีกำลังถอยจอดนี่จะเป็นระบบการจอดแบบอัตโนมัตินะครับคือเทียบข้างก็ได้หรือเข้าซองก็ได้นะครับโดยการกดปุ่ม P ค้างไว้ตรงคอนโซลกลางของตัวรถนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการใช้งานแบบช่วยคนขับได้ถือว่าดีมากนะครับโหมดล็อกระบบนะครับก็จะมีให้เราล็อกระบบได้ในโหมดต่างๆนะครับ ระบบควบคุมก็จะเป็นการตั้งค่าของโหมดควบคุมทั้งหมดนะครับ การตั้งค่าของตัวจอแล้วก็ตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ มีระบบเสียงนะที่เราต้องตั้งค่ากับตัวจอกับรถนะครับ มีเสียงวิทยุนะครับรายการโทรศัพท์ช่วยคนขับนะครับ มีรถยนต์ทั่วไปหน้าจอ แล้วก็นาฬิกานะครับ การเชื่อมต่อการอัปเดตระบบนะครับ แอปโทรศัพท์มือถือ ระบบช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับหรือ Emergency Assistance นั่นเองนะครับ ระบบสั่งงานของ Ford หรือไฟตกแต่งห้องโดยสารที่เรียกว่าไฟ Ambient Light นะครับ เราสามารถตั้งค่าของตัวจอ Sync 4A 12 นิ้วเนี่ยได้จากการตั้งค่านะครับ โดยที่เรากดมุมบนด้านขวานะครับ แล้วก็เป็นการตั้งค่าของตัวจอ Sync 4A 12 นิ้ว ตามที่ลูกค้าต้องการหรือตามที่ลูกค้าใช้งานได้เลย เอาที่ลูกค้า ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามที่ลูกค้าถนัดเลยนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ ก็จะเป็นแบบแอร์แบบอัตโนมัติปรับแยกอิสระซ้ายขวาเลยนะครับ ตัวนี้เราใช้แอร์ฝั่งซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่เราก็สามารถปรับแยกได้นะครับ มีทั้งสัมผัสที่จอก็ได้ หรือจะปรับแบบมือก็ได้นะครับ ตัวนี้ปรับได้ 2 แบบเลยนะครับ แท่นชาร์จ wireless เราสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถวางโทรศัพท์ชาร์จแบตได้เลย มี USB Type C ให้ด้วยนะครับ ลูกค้าก็สามารถใช้งานได้นะครับ และตำแหน่งของเกียร์ เกียร์ของเราเป็นเกียร์ไฟฟ้า Electronic E-Shifter นะครับ ก็เป็นแบบเกียร์ไฟฟ้านะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานง่ายๆ ไม่ยุ่งยากนะครับ มีตำแหน่งของเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็อยู่คอนโซลกลาง เกียร์ของเราเนี่ยเป็นเกียร์ ออโต้ 10 speed นะครับ เป็นมาพร้อมกับเครื่องยนต์ bi-turbo 210 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 speed เลยนะครับ และในส่วนของปรับคอนโซลกลางนะครับ มีโหมดการขับขี่นะครับ ตรงนี้โหมดการขับขี่ของตัวรถนะครับ มีระบบถอยจอดอัจฉริยะเทียบข้างก็ได้หรือเข้าซองก็ได้นะครับ ระบบ traction control นะครับ เราสามารถเปิดปิดระบบตัวนี้ได้นะครับ โหมดปรับโหมดขับ 2 ขับ 4 หรือ 4 Low นะครับ เมื่อเราหมุนไปทางซ้ายเนี่ย โหมดการขับขี่ของตัวรถเนี่ยก็จะไปขึ้นที่หน้าจอ ดิจิตอล 12.4 นิ้วนะครับ เราก็สามารถเลือกโหมดได้เลยนะครับ ของ Everest ของเรามีทั้งหมด 6 โหมดนะครับ มีทั้งหมด 6 โหมดในการปรับโหมดขับ 2 ขับ 4 หรือ 4 Low เมื่อเราเข้าโหมด 4 Low นะครับ รถเราต้องเข้าเกียร์ N เสมอนะครับ เข้าเกียร์ว่างตลอด เราถึงจะใช้งานของตัว 4 Low ได้ และเมื่อเราจอดรถซ้อนคันนะครับ เราจะมีตัวสลักสีเหลืองอยู่ตรงนี้ ลูกค้าต้องดึงสลักตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะให้รถเนี่ยมันจะเข็นหน้าถอยหลังได้นะครับ ตัวนี้ จะมีสีเหลืองอยู่ตัวนี้นะครับ ในการใช้งานของตัวเกียร์ว่างเนี่ย เมื่อเราขับรถไปที่ห้างเนี่ยเราจอดรถซ้อนคัน ดึงเชือกตัวเนี้ยสีเหลืองๆอยู่ แล้วก็สามารถดึงได้เลยนะครับ ก็ รถก็จะ สามารถเข็นแบบเกียร์ว่างได้นะครับใช้งานง่ายๆนะสำหรับตัว เอเวอเรสต์ขับ 4 เป็นเกียร์ไฟฟ้า e-shifter นะครับ และส่วนของด้านบนนะครับก็มี sunroof moonroof ให้ลูกค้าได้สามารถใช้งานได้นะครับ ปรับไฟฟ้าแบบ moonroof sunroof เลยนะครับ กระจกก็แบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้เลยฝั่งกระจกมองหลังนะครับ และในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านบนกระจกมีวัดอะไรบ้าง มีเป็นตัวเซ็นเซอร์ปรับ ตัวเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับ ก็มีตัว lane keeping นะครับ lane keeping ก็จะเซ็นเซอร์ของตัวบนกระจกนั่นเองนะครับ ก็เป็นระบบเทคโนโลยีนะครับของตัว Ford Next Gen ที่ทำออกมานะครับเบาะของเราก็เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายด้วยสีดำนะครับ มี ปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วยสำหรับตัวเบาะหนังของเรานั่นเองนะครับ ก็ลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับ สำหรับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะครับ สนใจอยากได้ตัว Everest ขับ 4 คันนี้นะครับ สนใจก็สอบถามได้ที่ Ford Apple พระนครเกษตรนะมีหรือช่อง YouTube Ford Apple นั่นเองนะครับ ทุกอาชีพสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แล้วก็เรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านด้วย แล้วก็ส่งมอบรถถึงบ้านนะครับ ลูกค้าไหนสนใจก็ทักสอบถามได้ในเพจหรือช่อง YouTube ก็ได้นะครับ ผมจะมีเบอร์โทรแล้วก็ลิงก์ไลน์ท้ายคลิปไว้ให้นะครับ ก็สามารถทักสอบถามได้สำหรับคลิปนี้นะผมก็พาพี่เพจทุกท่านมาชม Everest ขับ 4 สีขาวมุกคันนี้แต่ง Victor แม็ค 20 นะครับ ก็ตามที่ลูกค้าต้องการเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ